ท่อนำรังไข่ขรุขระครับสามารถท้องธรรมชาติได้ไหมอันนี้สงสัยต้องไปฉีดสีดูท่อนำไข่มาแน่ๆเลยคำว่าขรุขระโดยทั่วไปอาจจะบอกยากนะ แต่ผมคิดว่าท่อนำรังไข่ขรุขระเนี่ยครับก็อาจจะสามารถท้องได้เพียงแต่ว่าก็น่าจะต้องยากขึ้นแน่ๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนในปกติการทำงานของท่อนำรังไข่ทำให้ท้องยากขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากท้องยากแล้วยังต้องระวังการท้องนอกมดลูกด้วยนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเวลาที่มันทำงานไม่ปกติมีการขรุขระเงี้ยหรือมีหลุมมีบ่ออะไรอย่างเงี้ยคิดง่ายๆเลยว่าเอ้ยแล้วถ้าตัวอ่อนของเราจากในท่อนำไข่เนี่ยเวลามันปฏิสนธิเนี่ยมันปฏิสนธิที่ท่อนำไข่นะ อ่ะครับ อันนี้คือท่อนำไข่สองข้างเนาะเวลาที่ตัวอ่อนปฏิสนธิครับเป็นคำถามเลยครับแล้วตัวอ่อนมันปฏิสนธิที่ไหนมันปฏิสนธิในโพรงมดลูกหรือเปล่าหรือว่ามันปฏิสนธิที่ท่อนำไข่ นะครับอสุจิมันมาจากช่องคลอดเนาะผ่านปากมดลูกเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับไหลเข้ามาในท่อนำไข่ฟองไข่ครับมาจากรังไข่นี่ครับ นะครับผ่านตกไข่แล้วไหลเข้าท่อนำไข่ทางด้านนี้นะครับ ฟองไข่มาทางด้านนี้ อสุจิมาทางด้านนี้มันจะมาเจอกันที่ท่อนำไข่แล้วเกิดการปฏิสนธิที่ท่อนำไข่ครับ ในธรรมชาติแล้วการปฏิสนธิที่เกิดขึ้นในร่างกายระหว่างไข่และอสุจิเกิดขึ้นที่ท่อนำไข่หลังจากปฏิสนธิเรียบร้อยแล้วตัวอ่อนเนี่ยครับจะค่อยๆลอยครับค่อยๆเคลื่อนโดยอาศัยการทำงานของท่อนำไข่และก็เซลล์ต่างๆในท่อนำไข่เนี่ยครับ เพื่อพัดพาตัวอ่อนให้มันไหลเข้าไปสู่โพรงมดลูกก่อนที่จะเกิดการฝังตัวในโพรงมดลูก ทีนี้ถ้าท่อนำไข่ของเรามีปัญหาล่ะครับ เซลล์ทำงานไม่ดีท่อนำไข่บวมท่อนำไข่ขรุขระ นะครับ การมีพังผืดด้านนอกทำให้ท่อนำไข่ขยับได้ไม่เหมือนปกติ นะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้สุดท้ายแล้วตัวอ่อนของเรามันย้อนกลับมาไม่ถึงโพรงมดลูก ไปค้างอยู่ไปฝังตัวอยู่ บริเวณท่อนำไข่ แล้วเกิดเป็นการตั้งท้องนอกมดลูกขึ้นมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับแล้วถามว่าจะมีวิธีป้องกันไหมป้องกันไม่ให้ท้องนอกมดลูกมีไหมไม่มีวิธีเฉพาะเลยไม่มียากินเฉพาะเลยที่จะป้องกันการท้องนอกมดลูกได้สิ่งที่จะทำได้ก็คือการตรวจให้รู้โดยเร็ว นะครับช่วง หกถึงเจ็ด สัปดาห์ครับมันเป็นการอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเพื่อทำให้เราเห็นแล้วแหละว่าตำแหน่งถุงการตั้งครรภ์มันอยู่ตรงไหนนะครับมันก็จะสามารถที่จะบอกได้แหละ นะครับว่าว่าอยู่ตรงนี้อยู่ในโพรงมดลูกหรืออยู่ที่ท่อนำไข่นะครับสามารถบอกได้ครับตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ